ค่ะ โอกาสของนักลงทุนไทยในตลาดอาเซียนจะเป็นยังไง และสิ่งสำคัญที่นักลงทุนไทยต้องเตรียมพร้อมคืออะไรช่วยสรุปสั้นๆสักนิดนึงค่ะ
ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยโอกาสการลงทุนของนักลงทุนไทยในอาเซียนเนี่ย เรียกว่าสดใสนะครับ เพียงแต่ว่านักลงทุนไทยเราเองเนื่องจากว่าไม่ค่อยเราจะทำธุรกิจในประเทศเป็นหลัก ไม่ค่อยออกไป ต่อสู้หรือไปแข่งขันในประเทศอื่น โดยเฉพาะกรณีของ SME ก็เลยทำให้เรา ขาดความรู้นะฮะแล้วก็ขาด มองไม่เห็นถึงโอกาสของการเติบโต แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยขอยืนยันนะว่าเมื่อเปิด AEC แล้วเนี่ยโอกาสจะเปิดกว้างขึ้นอีกเยอะ แล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศในอาเซียนเนี่ย สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของนักลงทุนไทย นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบ ซึ่งหลาย ๆ ตัวในเมืองไทยเราหายาก นะฮะมีข้อจำกัดมาก หรือในแง่ของแรงงานเองเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีข้อจำกัดในเรื่องของการจัดหาแรงงานที่เป็นคนไทย ค่าจ้างแรงงานก็มีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ ประเทศอาเซียนสามารถที่จะตอบสนองในเรื่องเหล่านี้ได้นะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องไป ออกไปเผชิญ ออกไปแสวงหาข้อมูล ออกไปพบเจอกับนักลงทุนในประเทศเหล่านั้น เพื่อให้พบว่าข้อเท็จจริงจริง ๆ มันเป็นอย่างไร มันไม่ได้น่ากลัว อย่างที่เราคิดอย่างที่เรา คิดฝันไปนะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย หน่วยงานของภาครัฐ โดยเฉพาะ BOI เนี่ยเรามีข้อมูลสนับสนุนให้กับนักลงทุนไทยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้เห็นภาพ ว่าใน ตลาดอาเซียนเหล่านั้นเนี่ยมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน และมีอะไรบ้างที่ ท่านสามารถที่จะไป แสวงหาโอกาสในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของตลาด ในประเทศเหล่านั้น นะครับ เราสนับสนุนหลาย ๆ เรื่องฮะจนท่านมีความพร้อมที่จะแข่งขันหรือว่าไปลงทุนได้ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทาง BOI กำลังเพิ่มโอกาสของนักลงทุนไทยก็คือ เดิมทีเดียวเนี่ยเรากฎหมายส่งเสริมการลงทุนเนี่ยไม่ได้เปิดโอกาสให้ BOI เข้าไปสนับสนุนนักลงทุนได้โดยตรง เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำก็คือเป็นการสนับสนุนทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลหรือว่าพาไปพบนักลงทุน แต่ต่อไปเนี่ยเรากำลังหาเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มเติมใหม่ ๆ อย่างเช่น กรณีของการสนับสนุนทางด้านการเงิน เรื่องของการเข้าไป ช่วยเหลือนักลงทุนในการเจรจา การได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ซึ่งตรงนั้นอาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการปรับแก้ไขกฎหมาย ให้เรามี โอกาสที่จะทำในเรื่องเหล่านี้มากขึ้น ก็คงจะใช้เวลาระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะแต่ก็ทาง BOI จะดำเนินการอย่างเต็มที่ เพื่อให้ ได้ มีโอกาสที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆ เข้ามาสนับสนุนนักลงทุนไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นท่านอย่ารอโอกาสจนมีการแก้กฎหมายนะฮะ ให้ท่านเริ่มต้นตั้งแต่ณวันนี้เลยนะครับ ในการที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้โอกาสต่างๆ ข้อมูลต่างๆ แล้วท่านจะเห็นว่า ท่านอาจจะมองว่าท่านช้าเกินไปหรือเปล่านะฮะที่จะมาเริ่มต้นณขณะนี้ ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ในหลายๆเรื่อง แล้วธุรกิจของท่านเองก็จะมีโอกาสเติบโต มีโอกาสที่จะขยายออกไปสู่ประเทศอื่นๆ คงไม่ใช่เพียงแค่อาเซียนเท่านั้นนะฮะแต่คงจะขยายไกลออกไปกว่าอาเซียน แล้วประเทศไทยเราเองเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะแข่งขัน มีโอกาสในการไป แสวงหาตลาด หรือการเติบโตในประเทศอื่นๆ ต่อไปในอนาคต นะฮะก็จะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะครับ ผมก็ขอเชิญชวนนะฮะให้นักลงทุนไทยเราเข้ามานะฮะศึกษามาแสวงหาโอกาสแล้วก็ไปลงทุนในประเทศเหล่านั้น ขอบคุณมากครับ